คลิปนี้นะคะเรายิ้มละไมนะคะ อยู่ไหนที่อยากจะดูรายละเอียดว่าเอ๊ะเสน่ห์จันทน์นาคเนี่ยเป็นอย่างไร ข้อมูลขั้นตอนเทคนิคการเลี้ยงเนี่ยเรื่องของ เมตตามหานิยมค่ะ นอกจากจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของความมั่งคั่ง คลิปนี้เราพาทุกคนปลูกเก่าเพิ่มไว้ด้วยนะคะ ไม่ได้เอาไปทิ้ง วัสดุปลูกเก่าเนี่ยเราก็ใช้อันนี้เลยปุ้ยก็ปลูกไปด้วยเลยนะคะ ทีนี้ก็คือเราจะมาแยกหน่อค่ะ วิธีการแยกหน่อของปุ้ยเนี่ยปุ้ยก็จะเลือกเป็นต้นใหญ่หน่อยเนาะปุ้ยไม่ต้นเล็กปุ้ยยังให้เขาอยู่กับต้นแม่นะคะ เพื่อที่จะดูดสารอาหารได้เพิ่มให้เขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยมาแยกอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเราก็จะใช้น้ำล้างแล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าเอ๊ะลำต้นเขาอยู่ยังไงเขามีรากแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะใช้วิธีการแยกเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นมีดก็ได้นะนี่นะ นี่นะเห็นไหม นะคะเราก็จะแยกออกมา นี่ค่ะ ก็จะออกมาแล้วแบบนี้นะนี่เขาก็จะนี่นะเป็นนี่คือเนื้อของ ด้านในนะคะของ เสน่ห์จันทน์นาคนะคะ นี่ก็เป็นต้นลูกนะคะ ซึ่งกลิ่นเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆอ่อนมากนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมอ่อน นะคะเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆดมเนี่ยก็จะได้กลิ่นเลยว่าอันนี้เป็นกลิ่นของเสน่ห์จันทน์นาคนะคะ คราวนี้ก็ เพื่อนๆเอา ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มี ตัว ปูนนะคะ ก็เอาปูนนะคะ ปูนขาวเนาะ มาใส่ด้วยนะคะ มาใส่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็สามารถไม่เป็นไรค่ะ ก็คือสามารถที่จะอันนี้ไปได้พอไปได้อย่างต้นนี้นี่ก็คือพอเราได้ลูกมาแล้วนะคะ เราก็จะ เอาเขาเนี่ยไปเพาะไปเลี้ยงนะคะ ไปเลี้ยงซึ่ง ตัวนี้ปุ้ยใช้กระถางเก่านะคะ อันนี้คือกระถางเก่านะ กระถางเก่าแต่ปุ้ยใส่ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผสมมีดินผสมไปนิดหน่อยนะคะ มีดินแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็น กากมะพร้าวมีแบบเป็นขุยแล้วก็กากมะพร้าวสับผสมกันนะคะ ตัวกากมะพร้าวนะคะ เพื่อนๆจะต้อง ใช้วิธีก็คือเพื่อนๆจะต้อง แช่น้ำนะคะ สัก3วันขึ้นไปเนาะเพราะว่าเขา ในกากมะพร้าวเนี่ยเขาว่ามีสารนะแต่ว่า มีสารเทนนินเนาะที่จะทำอาจจะทำลายต้นไม้ที่เป็นต้นไม้เล็ก ๆ เราได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าไม่เป็นไรฉันสะดวกกับการเลี้ยงแบบนี้ต้นไม้มันก็จะสามารถปรับสภาพของมันได้นะ คือต้นไม้เขาก็จะปรับสภาพตามวัสดุแล้วก็พื้นที่ที่เขาอยู่ได้นั่นเองค่ะแล้วก็แล้วแต่ว่าสูตรเพื่อนๆคนไหนเนาะสูตรใครก็สูตรใครนะอันนี้ก็คือพอเราอันนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาน้องลงไปนะคะ ก็ปลูกเพาะได้เลยนะคะนี่ก็จะอยู่ นี่เราอันนี้เป็นสูตรง่ายๆแล้วเราไม่ได้แบบว่าปุ้ยไม่ได้แบบว่า อะไรที่แบบว่าคือจะต้องพิเศษอะไรมากนะคะ ก็เป็นสูตรธรรมดา แต่ว่าอันนี้ใช้วัสดุปลูกคือใช้เป็นเดี๋ยวปุ้ยอาจจะโรย ตัวนี้เป็นสาร ปรับปรุงดินนะคะปุ้ยจะโรยสารปรับปรุงดินคือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนปุ๋ยนั่นแหละแต่เราปุ้ยจะโรยไปด้วยนะคะเพื่อให้เขาได้ดูดซึมแล้วก็โตไวมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็ อันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะอันนี้ก็คือเป็นอันนี้เป็นของที่สวนเรานะคะเรามีสารปรับปรุงดินจำหน่ายค่ะถุงละ40 บาทนะคะก็ เพื่อนๆคนไหน1กิโลเนาะกิโลละ40 บาทค่ะเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะอันนี้ก็แบบเป็นแบบที่เราใช้ประจำเนาะเราก็จะใช้สารปรับปรุงดินเพื่อให้พืชเราเนี่ยเจริญเติบโตนะพืชเราได้รับสารอาหารที่ดีที่อันนี้ขึ้นนะคะก็อันนี้ก็เป็นคลุกเข้าไปได้เลยนะคะเพื่อนๆก็คลุกเข้าไปได้เลยนะคะก็เป็นสูตรเทคนิคของเราเองนะคะแล้วก็ใส่ต้นมาต้นของเราต้นอ่อนของต้นกล้าของเราไป นี่นะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการแยกนะคะกระถางของเสน่ห์จันทน์นาคของเรา จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเอาไปไว้นะคะ ในที่ร่มนะคะพอเราแยกมาแล้วเราก็ต้องสังเกตเขาด้วยเนาะว่า เนี่ยต้นเสน่ห์จันทร์ที่เราเนี่ย เราเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะเขาจะเหี่ยวอะไรไหมแต่ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเกิดว่าพอย้ายแบบนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย พอย้ายแบบนี้เนี่ยเสน่ห์จันทร์เองเขาก็จะ คือช่วงถ้าเพื่อนๆแยกแรกๆถ้าเจอแดดร้อนมากเขาก็จะเหี่ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็นปกตินะแต่ว่าต้องดูแลด้วยต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเจอเชื้อราแล้วเขาก็อาจจะตายได้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งแยกออกได้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะที่แนะนำว่าเพื่อนๆที่เสริมเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของความมั่งคั่งต่างๆนะคะที่อยากจะ ลองปลูกต้นไม้นะคะเพื่อเสริมมงคลให้กับตัวเองนะคะก็ลองดูนะคะว่าว่านเสน่ห์จันทน์นาคนะคะเป็นอีกไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่แนะนำเพื่อนๆว่าน่าสะสมนะคะแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะเป็นไม้ที่ไม่ได้โตมากไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากเราก็สามารถเลี้ยงไว้ในบ้านได้นะคะปลูกไว้ในบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครที่มีข้อมูลดีๆอยากจะมาแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะหรือว่า ใครที่แบบว่าเอ๊ะ เราเลี้ยงแบบนี้แล้วมันโตสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า หรือมีเทคนิคอะไรอยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนค่ะที่บอกว่าเอ้ยมันมีเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากได้ข้อมูลนะถ้า ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะถ้าปุ้ยสามารถให้ข้อมูลที่อันนี้ได้ที่เคยเจอเนาะก็จะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะสำหรับอันนี้ก็เป็นต้นแม่นะคะที่เราเพิ่มพื้นที่ในการ ปลูกให้เขานะในการอยู่ให้เขานะคะก็อันนี้ก็จะแบบอันนี้น่าจะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เขาสวยขึ้นไหมแล้วก็มีแบบพอได้พื้นที่ที่อยู่ใหม่เนี่ยเขาโอเคไหมนะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะเพื่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ท่านไหนที่ชอบเรื่องต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ